สวัสดีค่ะ สรรพากรเหรอคะ อ๋อ โทรผิดละค่ะ สวัสดีค่ะ จุดสำคัญคือตรวจสอบให้ดีก่อนว่าที่สรรพากรแจ้งมาว่ากิจการผิดอ่ะ กิจการผิดจริงตามกฎหมายภาษีอากร และที่สำคัญนะ ต่อมาอีกว่าเราผิดจริงเนี่ย เราต้องของดขอลดเบี้ยปรับเงินเพิ่มก่อนจ่ายชำระนะ อย่าลืมด้วย ทุกคนเวลาสรรพากรติดต่อมา แจนมีเทคนิค สาม เทคนิคมาฝาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มธุรกิจที่เป็นกลุ่มธุรกิจเป้าหมายที่สรรพากรเพ่งเล็งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือธุรกิจร้านอาหาร ธุรกิจกลางคืน ธุรกิจซื้อมาขายไปเงินสด แล้วก็ธุรกิจร้านขายยา เวลาที่สรรพากรติดต่อมา แบบนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะ ตอบกลับแบบมืออาชีพอะเหมือนเตรียมตัวมาดีตั้งแต่เกิดอะทุกคน คือเวลาที่สรรพากรติดต่อมาเนี่ย ให้อ่านให้ฟัง ฟัง ฟังอย่างเดียว แล้วถามกลับไปว่าสรุปแล้วเนี่ย กังขาเรื่องอะไร กังขาในภาษีตัวไหน แล้วก็มา recheck ว่าที่สรรพากรพูดอะมันมีความผิดปกติในประเด็นนั้นจริงหรือเปล่า เช่น ยอดขายจากระบบไม่ตรงตาม statement ชนกระทบภาษีสิ้นปีกับภาษีมูลค่าเพิ่มที่ยื่นทุกเดือนไม่ได้แบบนี้เป็นต้น แล้วอย่าเพิ่งรีบให้ข้อมูลสรรพากรทุกคน เราจะต้องหาทาง หาข้อมูลที่จะให้สรรพากรแบบที่มันถูกต้องตรงตามข้อมูลที่สรรพากรได้รับไป และข้อที่สองใช้หลักความสมเหตุสมผลให้เป็นประโยชน์ อย่างนี้ทุกคนเวลาที่สรรพากรอ่ะเขาดูตัวเลขเขาไม่ได้ดูแค่ยอดขาย เขาดูกำไรขั้นต้น เขาดูว่าซื้อมาแล้วขายไปอ่ะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ที่เป็นกำไรขั้นต้น จี พี Gross Profit Margin แล้วเขาก็ไปดูว่าหักค่าใช้จ่ายขายค่าใช้จ่ายบริหารหลังบ้านแล้วอ่ะเหลือเป็นกำไรสุทธิ net income เอ็น ไอ เอ็น ไอ margin อ่ะสุดท้ายแล้วว่าเท่าไหร่ ซึ่งมันมันไม่ใช่แค่ความสมเหตุสมผลนะทุกคน เพราะว่ามันต้องล้อกับอุตสาหกรรมเทียบเคียงที่เป็นแบบ peers company ด้วย เพราะฉะนั้นอ่ะข้อที่สองคือเราต้องทำตัวเลขให้มันสมเหตุสมผล และต้องเทียบเคียงกับตัวเลขของอุตสาหกรรมได้ แล้วค่อยตอบไปอย่างสมเหตุสมผลค่ะ ต่อมาข้อที่สามเราอย่าเพิ่งไปยอมตกลงอาสรรพากรตกลงค่ะให้จ่ายเท่าไหร่คะแบบนี้ไม่ไม่ได้นะคะ เราจะต้องขอหนังสือสรุปประเด็นที่ตรวจเป็นลายลักษณ์อักษร มาตรากฎหมายที่สรรพากรใช้ แล้วก็ขอเวลารวบรวมเอกสารก่อนส่งข้อมูลให้สรรพากร เพราะว่ามันจะได้เป็นลายลักษณ์อักษรที่ล็อกประเด็นเอาไว้สรรพากรก็ตรวจแค่ในกรอบ ลดความเสี่ยงที่จะโดนขยายไปตรวจเรื่องอื่นได้ด้วย เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะสามเทคนิคที่แจนขอมอบให้ผู้ประกอบการทุกท่าน แล้วใครทำธุรกิจแชร์คลิปนี้ไปได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ